เรือทั้งหลายถูกสร้างขึ้นเพื่อการขนส่งกันระหว่างเมือง ซึ่งเรือส่วนใหญ่จะมาทอดสมอที่ท่าหลี่เย่ระยะหนึ่ง มันจึงเป็นสถานที่ที่หลายสิ่งหลายอย่างมาบรรจบกัน
ขนาดของอุกกาบาตในครั้งนี้ ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
อะฟาทุยนี่พวกมันมาโจมตีกรุงจงบาลิสต้าแล้ว
ฉันละอยากรู้จริงๆว่าเมืองที่สูญเสียเทพเจ้าไปแล้วเนี่ยจะถูกความชั่วร้ายกลืนกินอีกหรือเปล่า
ลาก่อน สหายแห่งข้า
ที่จริงฉันไม่เก่งธนูเป็นที่สุดเลยล่ะ เพราะงั้นฉันถึงฝึกให้ชำนาญยังไงเล่า อย่าได้เผลอเชียวล่ะ
ไม่มีสิ่งใดสำเร็จได้โดยปราศจากกฎเกณฑ์หรอก
คิดจะรังแกกันงั้นเหรอ
เรารักกันไหน โอ้เย่มารักกันเถอะ
ตาดีลุกต้นดาวฉันน่ะเกลียดที่สุดเลย ดิออนนา special
Genshin Impact ให้เสียงภาษาไทยโดย
ผู้ข้างรักพี่จงค่ะ เอ้ยไม่ใช่ ทีมพากย์แห่งอนาคตค่ะ